อย่าเพิ่งคุยแล้วก็อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับจ๊ะเอ๋ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋ค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามารับชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น Everest สิบนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ที่ตกแต่งออกมาเป็นแบบรถ วี ไอ พี สุลต่านนั่นเองค่ะสำหรับ Everest สิบนะคะสำหรับคันนี้นะเราได้แปลงด้านหน้านะคะ เป็นชุดกันชนหน้าของ Victor นั่นเองมาพร้อมกับด้านล่างเลยนะคะ เป็นชุดกันชนของ Victor เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ไฟจิ๋วให้มาถึง สาม จุดเลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนไฟสีเหลืองหรือสีขาวสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวม้ามัสแตงด้วยนะคะ ม้าตัวนี้นะคะเป็นม้านำโชคนั่นเองนะ ใครขับขี่คันนี้นะ บอกเลยว่าโชคลาภความร่ำรวยนะคะ มาแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านบนติดหนังสือตัวอะคริลิกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับกระจังหน้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่ตัวนี้จะได้เป็นไฟหรี่นะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ หรือใครอยากจะได้เป็นตัว V ก็ได้นะคะสำหรับไฟหน้านะคะของรุ่นนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยหล่อนะคะ เพิ่มความหล่อให้กับเขานะคะ ใส่ตัวกันกระแทกให้ด้วยนะสำหรับตัวครอบไฟหน้าให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ติดตัวคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นลายฟันเฟืองของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ upsize ล้อยางนะคะ เป็นยางออฟโรดนั่นเองค่ะ ยางตัวนี้นะคะวิ่งได้ทั้ง on-road และออฟโรดนั่นเองนะสำหรับสำหรับยางดีเซนติกนะคะ ตัวนี้นะเป็นยาง เอ ที นะคะ ตัวนี้นะคะหน้ายางให้มาอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับตัวลายล้อแม็กที่เป็นลายก้านเขากวางสีดำเงานั่นเองค่ะ ใครอยากได้เป็นสีดำด้านสามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับช่วงล่างด้านล่างของรุ่นนี้นะคะ เป็นช่วงล่างแบบ monotube นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวปีกนกอิสระทั้งหมด สี่ ล้อนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Euro ไฟว์ เรียบร้อยแล้วนะ สังเกตง่ายๆที่แก้มด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะไม่มีคำว่า bi-turbo นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกหูช้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวมือเปิดที่เป็นแบบ Smart Keyless ให้นะคะ ตัวนี้นะคะ Smart Keyless ของเราเนี่ยสามารถเปิดปิดแบบง่ายดายเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสสอดมือเข้าไปนะคะ ตัวนี้ระบบการปลดล็อกประตูก็จะปลดล็อกออกออกมานั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะล็อกรถนะคะ แตะไปที่ปุ่มนี้นะคะ ก็ล็อกรถแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยที่เป็นตัวราวหลังคานะ ตัวนี้เรา wrap ให้กับลูกค้าที่เป็นสีดำนะ ใครอยาก wrap อยากอะไรก็แจ้งมาได้เลย ปกติแล้วหลังราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสเปคได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า Euro Five แล้วนะ มีตัวเติมน้ำยา AdBlue มาให้เรียบร้อยทั้งสีฟ้านะคะ เป็นการเติมน้ำยา AdBlue แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง รุ่นนี้นะคะ เติมดีเซลนะ ใครห้ามเติมน้ำมันผิดนะคะ เติมน้ำมันดีเซลนะ B สามารถรองรับ บี สิบ บี ยี่สิบ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จุน้ำมันได้ถึง แปดสิบ ลิตรนั่นเองค่ะ วิ่งได้ถึงเชียงรายเลยนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ใส่กันชนด้านท้ายนะคะ ที่เป็นของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ปลายท่อนะคะสำหรับปลายท่อมีให้เลือกถึง สอง แบบนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นทรงหมายเลขแปดแบบนี้ หรืออยากได้เป็นทรงเหลี่ยมก็ได้นะคะกันชนสามารถทำสีได้เป็นแบบสี two-tone หรือเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็ได้นะคะสำหรับรุ่น Everest สิบ นะคะ เราใส่ตัวกรอบครอบฝาไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็คุมโทนให้กับตัวสีรถนั่นเองค่ะสำหรับสีนะคะ ถ้าเป็น Everest สิบ นะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนั่นเองค่ะ สีดำสีขาวสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ สีดำสีเทานะคะ สีเทาเนาะตัวนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีเลยสำหรับฝาท้ายนะคะ ที่เป็นรุ่น Everest สิบ ต้องบอกเลยว่าของเราได้มาเป็นฝาท้ายแบบ manual นะ แต่ว่าสามารถอัปเกรดได้นะ อยากอัปเกรดเป็นฝาท้ายที่เป็นแบบเตะคลิกแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่นี่นะคะเจ๊เอ๋จัดให้เลย ถ้าเกิดว่าใครจองกับเจ๊เอ๋นั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะเราก็ คุมโทนด้วยสปอยเลอร์สีดำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวไล่ฝ้านะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะพามาชมภายในสำหรับตัว Everest สิบ นั่นเองค่ะ นะคะตัวนี้นะนี่เลยนะคะของเราด้านหลังนะคะ พื้นที่การใช้สอยการนั่งสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาพร้อมกับตัว ช่องแอร์นะคะที่แขวนอยู่บนราวหลังคาด้านบนนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีตัวซันรูฟนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ซันรูฟต้องเล่นเป็นตัวไทเทเนียมขึ้นไปนะคะ ด้านในฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าของคนขับและก็ผู้โดยสารตอนหน้า ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะ ตัดด้วยสีเทาควันบุหรี่ให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เพิ่มความหรูหราและแล้วก็ luxury มากๆนะคะสำหรับตัวรถแล้วก็หน้าจอนะคะ ตรงกลางเนี่ยของเราให้มาถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวหน้าจอก็จะเหมือน iPad เลยนะคะ สามารถเล่นได้แบบง่ายดายนะคะ ตัวนี้จะมีเมนูภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะใช้งานยากนะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ให้มาเพิ่มเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นระบบ auto start stop ที่ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองค่ะ พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัว ปุ่ม Push Start นะ ตัวนี้ได้มาเป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ สามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะคะ แล้วก็ ปลดล็อกรถระยะทางไกลได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Everest สิบ นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะ คันนี้อยากได้ไลฟ์สไตล์การตกแต่งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋เนี่ยได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นนะ อย่าเพิ่งคุยแล้วก็อย่าเพิ่งจองกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับจ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะจ๊ะเอ๋ก็ถ้าเกิดว่าใครทักเข้ามาซื้อรถกับจ๊ะเอ๋นะคะ บอกเลยว่าแคมเปญดีแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ